สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาหาลูกชายของแม่ดึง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 มาดูชิ นี่ลูกสาวของแม่นอนหลับ คนนี้นอนหลับครับ อันนี้หลับ นาริตาหลับไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นปวดแขว ว่าตั้งบ่อยากไปหมู่บ้านนี่คือกันแม่ไปส่งหอหนามเรียนหานี้ แมงวันมาแต่ใส่บ่ มีแมงวันได้แม่แก คนนี้น่าจะพูดแต่ คนนี้น่าจะเบ่งขี้มันขีนมาเนี่ย คนนี้น่าจะเบ่งขี้เนอะ ทำไมเธอน่าจังเนี่ยเกียร์ครับ เกียร์ครับ เกียร์ครับเป็นนะยิ้มนะเบิ่งกล้องยิ้มนะยิ้มจะต้อง นี่ ยิ้มใส่หญิงต้อง แม่ต้อง
ยิ้มใส่พี่
พี่ต้องเหรอพี่ต้องเหรอ หนูชอบกระเทยเหรอลูก
เก่งหาย
ใครรักเกียวเกียวรักใครอุ้ย เบงกี่เว้ย เบงกี่เว้ย เบงกี่ตัวปุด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  ปุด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  มีแห้งเด้ ดมคนมีแห้งอุเบงลูเบง ครับผม
อุ่นมาไว้ละสิกด
เบงลูกเบงเบง รอบนี้คุณแม่ไป วันที่24เมื่อเสาร์ที่จะฮอดบ้าน23ล่ำสกุลแล้วสิกลับมานอนบ้านเพราะว่า24เมื่อแรกมีงานอยู่สุรินทร์เสร็จก็กลับมานอนบ้านเพราะว่า25อยู่อำนาจเจริญนะคะ มาแล้วรถตู้มาหับแล้วรถตู้มาหับแล้วสิได้ไปแล้ว เนี่ยจะได้ไปแล้วจ้ามึง เหม็นขี้มากเลยนะ รักแม่ไหมเกียวรักแม่ไหม รักแม่ไหมครับ โอ้ยคนสีเบงขี่มาหยอกอยู่ติยังมากวนอยู่
อ๋อพี่ตาย
นี่ตาหลับบ่ได้ไปโรงเรียนปวดแขวมาสั่น
เอาเขียวอีกแล้ว เอาไปรักษา
คนขี้แตก
มันก็รับเลยนะ
โอ้ยบ่ทันกินฮอดข้าวรถมาแล้วว่ะ
พ่อเอา
ต้มปลาดิเอาใส่ถ้วยไว้ไว้อยู่
กินข้าวด้วยแหละสดกินแล้วนะ
ว่าให้เราไปกินข้าวจะข้าวแล้ว ไปแล้วสิ
โอเค
คันมาจอดได้ครึ่งชั่วโมง
เอาไปกินของตอนนี้
มาตอนนี้
เอาได้อยู่
ครึ่งชั่วโมง
ไปหอด3 ทุ่ม
ไปซุ่มในรถ
โอเค
กินข้าวหมูกำลังสุก
โอเคจ้ะ โอเคจ้ะโอเคจ้ะ
กินข้าวอะไรบ่กินเลยไปจอดที่เขา
โอเคนะเกียร์ครับผม
ที่เดิม
เกียร์เอ้ย ตาเอ๋ ว้าย
กินขวดนม
นี่อย่างนี้น้ำลายเจ้านี่น้ำลายเจ้านี่ ปีนบึ๊บเอาขวามึงขวามึง
ไปโรงเรียนคุยดูดก่อนนะ
ขวามึงดิล่ะ
ฟันจะได้ไม่ผุ
ขวามา ขวามาดิล่ะ โอ้ย
สวัสดีค่ะแม่ด้วย บอกเอ๊ด้วยเดินทางปลอดภัยบอกเอ๊ด้วย บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยครับนายเอ๊
อะไร
บ๊ายบายค่ะ
หลานแม่
บ๊ายบายด้วย
ยังว่าส่งแม่ขึ้นแต่ตัว หายไป เอ้ยตา
หลานแม่ลูกไปลูกมันล่มไปขอบ้านไปลูกไป บ๊ายบาย
ใหญ่เพิ่น
กูนี่สิให้บ้านี่